ขอเคี้ยวไข่มุกแป๊บนึง
Later.
สวัสดี
จ้า
จ้า
หายใจก่อน
คุณอยู่ในช่อง
โห เปิดไปต้องทำอะไรซ้ำๆอ่ะหรือเธอไปตัดตรงนู้น
สลับฝั่ง
โอเคได้
สลับเก้าอี้ด้วย
ไม่ทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วไง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวคนดูเบื่อเห็นไหมแค่นี้ก็ดูเหมือนเปลี่ยน
อ่ะ
location ใหม่แหละ
จริงนั่งให้มันไม่เหมือนเดิม
โอเค อีดอกกล้องอยู่นี่
โอเค
ไม่ต้องนะโทรศัพท์เข้า
โอ้ยรีโมทแอร์
ฮัลโหลอ๋อ
มีอะไรเล่นอีกอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
อุ๊ยอุ๊ยกาวติดขนตา ติดขนตาได้ไหม
ไม่ มันเป็นตะไคร่เฮ้ยอยากติดอ่ะ
อุ๊ย
ขอติดหน่อยได้ไหม
คุณผู้ชมอุ๊ย
พี่ติดสองชั้น
คุณผู้ชมแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยมา react แป๊บนึงนะเธอฉันอยากกันคิ้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เธอมันหมดแล้ว
เธอฉันขอกันคิ้วก่อน
มันหมดแล้วอ่ะ
เธอฉันขอกันคิ้วก่อนนะ
เธอฉันติดแล้วเห็นไหมตาฉันลึกมาก โอ้ยเธอตาฉันลึกมากเลย
5 minutes later.
วันนี้เราจะมาทำ reaction ซีรีส์วายเรื่องหนึ่งชื่อว่า
TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักซะดีๆจริงๆแล้วจบไปนานแล้วแต่ว่าที่นึกขึ้นได้เพราะว่า เมื่อตอนเช้าอ่ะเปิด MV ของ
เออ
น้องมิว
เออ
มันก็จะมี MewGulf เขาเป็นพระนางอันนี้ไงแล้วน้องมิวอ่ะเขาปล่อยเพลงมาก็เลยแบบตอนแรกอ่ะจะ
เออ
reaction อันนั้นลองให้ออกมาดูไม่รู้ว่าเป็นนางไม่รู้นาง
พื้นฐาน
ไม่ได้ติดตาม
เป็นคนไม่ดูซีรีส์วายด้วยก็เลยไม่รู้ว่าทำไมพี่มิวเปิด MV อันนี้แล้วพี่มิวถึงฟินวะแล้ว
ทำไมจะต้องให้ดู
เพราะ เราไม่รู้ background มาก่อนว่าเขาเล่นซีรีส์อะไร
ตัวเนื้อเรื่องซีรีส์อะเธอ
เออ
มีสมมติมี12 EP จูบกัน12 EP
จริงเหรอ
เธอ ดูแล้วแบบ
เอาดีถ้าอย่างนั้นฉันก็ติดได้อย่างนี้เดี๋ยวฉันดู
ใช่ฉันดูพวกกระเทยข้างล่างเงี้ยก็ดูก็แบบมึงต้องดูตอนนี้เอะอะเขาก็จะแบบว่า
หรอ
จุ๊บเขาจะมันจะโตมันจะดุเดือดกว่าที่เห็นมันจะเลิฟซีนอะไรเงี้ย
อันดูเดือดเหรอ ทำไมเธอไม่บอกฉันตอนนั้นน่ะทำไมฉันไม่รู้ทำไมฉันเป็นกระเทยคนเดียวในตึกนี้ฉันไม่รู้ว่าเขามีซีรีส์วายที่
ไม่ตอนนั้นเธอ
บทกันเยอะขนาดนี้
ฉันถามเธอแล้วเธอไม่มีทีวีไงตอนนั้น
โอ้ยฉันจน
เออ
2,000 years later.
อันนี้คือเฮีย
อันนี้คือเฮียคือน้อง MewSuppasit อันนี้คือน้องกลับ
ทำไมมึงตรงสเปคกูขนาดนี้วะ
หรอเขาขนาดนี้เหรอ
ทำไมมึงต้องโอ้
อุ้ยแล้วทำไมลูกโอ้ยเป็นทำไมมีผู้ชายพูดกับกูอย่างนี้บ้างวะ
เธอ
คือถ้าเป็นฉันนะฉันนอนอยู่นะผู้ชายสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายจะทำกับฉันคือบีบคอ
มึงเกลียดกูมากนะใช่ไหม
<laughs> ตาย
จริงเงิน
มึงเป็นคนเริ่มก่อนเองนะ
นี่เขาจะเลิฟซีนหรือเขาจะฆ่า
เขาจะเธอ
เฮ้ยไม่เข้าห้องน้ำได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนะ ไม่ไปกินแล้วนะเหล้าอ่ะ จะไปดูซีรีส์ย้อนหลัง
เธอจะบ้าเหรอเธอจะมาเปิดกระดุมฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
มึงรู้ตัวไหม
มันยั่วจริงๆว่ะขนาดมันเมาใช่ไหม
ว่ามึงแม่ง โคตรเหมือนเด็กเลย
คุยกับแม่ซื้อเหรอ
โอ้ยแล้วแบบ
แต่พอมึงตื่นอะ
นางแบบความแบบไร้คิ้วไร้ปากเหมือนเขาแบบทะนุถนอมเรามากอ่ะ
ก็เด็กเปรตดีๆนี่เอง
แล้วผู้ชายหน้าแบบเนี้ยเสียงแบบเนี้ย เฮ้ย เขาดมคอกันแล้ว
เหงื่อแตกแล้วว่า
เหมือน
อ๋อคือไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องเต็มคือนางเมา
เออก่อนหน้านี้น่าจะเมาแล้วก็แบบ คือนางอะจับพลัดจับผลูได้มาเป็น roommate กัน แล้วจริงๆอะตีกันมาตลอด
มันแบบ
มึงมันไม่ใช่ love scene แบบธรรมดามึงเข้าใจปะว่าทำไมกูจัดให้เขาอยู่แบบเป็นโตแล้วอะ
อ๋อ กูเข้าใจแล้วไหมว่ากระเทยชอบดู
มึงเคยดูเรื่องไหนมึงเคยดูเรื่องไหน
อุ้ย
กูอยากรู้ ว่าถ้ามึงตื่นมา แล้วรู้ว่านอนกับกูทั้งคืน
เขามีการแบบแก้แค้นกันเบาๆเบาๆ
มึงจะเป็นบ้าขนาดไหน
โอ้ยไม่เป็นบ้าค่ะ
เป็นดี
เป็นดีเลยค่ะเป็นขออีกหนึ่งรอบ
เธอดูดิจูบคางอ่ะ
เฮ้ยมันจริงไหมปะมันจริงไปอ่ะ
มันจริงมันจริง
อ๋อเขามีความแก้แค้นกันเบาๆเหรอ
ถ้าเขาไม่ถูกกันเพราะว่าเนี่ยน้องที่นอนเมาเนี่ยชื่อกับเนี่ยมีปมไงไม่ชอบเพศที่สามในเรื่องนะ
อ๋อ
และแต่อันเนี้ยแสดงตัวเลยว่าก็กูเป็นแต่ต้องมาแบบ
เฮ้ยมันลง detail ไปเปล่าอ่ะมัน detail มากๆเลยอ่ะแบบมันไม่มีความแบบ pan ไปที่แบบหัวนอนแล้วแบบ
ไปยาวๆไปยาว
ตัด
ฝันดีนะครับ ลูกเมย์
ๆมึง
ไปขอคิดใส่หมอนเดี๋ยวหมอน่าได้ยิน โอ๊ย มันจริงๆมันต้องแบบ pan ไปหัวนอนแล้วตัดชะภาพมาเช้าแล้วนะมะ
ฉันบอกแล้ว เอาอีกสักหนึ่งไหม
ดูต่อดูไปเรื่อย อันนี้อะไรอันนี้สั่งในห้องน้ำเหรอ
ใช่ในห้องน้ำ
อุ้ยแต่คนนี้ดีนะคนนี้น้องกัฟบอก
น้องกราฟน้องกราฟเหรอกราฟเหรอ
ไอ้เคียดีอ่ะ
ยังเด็กอยู่เลย
บ็อกเซอร์กูไปไหนวะ
ฉันชอบ
โอ้ยได้ที่พ่อคุณพ่อคุณ
เฮ้ยบ็อกเซอร์กู ไอ้ธารอย่ากวนตีน เอาบ็อกเซอร์กูมา
เฮียทานใช่
กูจะคืนให้มึงก็ได้ แต่กูขออาบน้ำด้วยดิ
ได้ค่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
มาเลยไม่ต้องคืนก็ได้บ็อกเซอร์อ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ my god
ตัวมึงนี่หอมนะ
มึงว่ามันจริงไหมป่ะ
มึงจะทำอะไร
มันจริงไป
มันจริงเนาะ
มึงจะทำบ้าอะไรอ่ะ
อุ้ยสนุกกับ react เพลงอีกอ่ะเอา ดูได้เรื่อยๆเลย
หรือว่าเรา react ฉากฟินๆของซีรีส์แต่ละเรื่องมา
อุ้ยลงปากแล้วลงปากแล้ว
อ๋อ
คืนนี้เก็บไปฝันแน่เลยกู
ฝันเปียกเลยนะ
เก็บไปฝันแน่เลย
ไอ้เชี่ยธารปล่อยกูนะเว้ย
ปล่อยนะ
ทุบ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  แล้วแบบ
จุดเสี่ยวลงจุดเสี่ยวแล้ว อุ้ยฉันหัวเปียกหมดเลยฉันเหนื่อยอ่ะ ลง
คุณมิวเขาแบบเลิศนะ ลองช็อตเหรอคุณแม่
ไม่มีคัดเลยเหรอ
ไม่มีคาร์ดไม่เห็นมุมอื่นเลยเนี่ยไปเรื่อยๆเลยอ่ะเธอลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิกจิกแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกินไปมันเกินไปมันโหดอ่ะ ฉันต้องไปย้อนดูตัวเต็มดูอ่ะอุ้ยเริ่มล้วงถกกระโปรงแล้ว
กระโปรงเหรอ
อยากเกิดใหม่อยากตาย เกิดชาติหน้าฉันใดฉันขอหน้าเหมือนแบบนี้
เธอ ลงไปแล้วลงไปแล้วเธอ
จะบอกนะถึงข้างล่างเลยอ่ะ
บัวโนตไอเรส
เนี่ย โอ้
เธอ
ย
เรียกได้ว่าไปถึงห้างโลตัสเลยเธอบัวเลยเธอ เฮียเฮียเฮีย โอ้ย god โอ้ my god
เสียงมันดังอ่ะต้องอุดหมอนนะ เหนื่อยแทนทำไมวะนี่หายใจแรงเท่า
กูบอกมาแล้วไง ว่ากูไม่ได้มีดีแค่ปาก
น้ำตาจะไหล
มึงแม่ง ซักให้กูด้วย
เสร็จเลยเหรอ
เฮียแย่แล้ว มึงเกลียดแม่งดิไม่อยากขยงแม่งดิวะ
อ๋อนางพยายามจะต่อต้าน
ใช่
ไอ้นี่ก็เลยจะแกล้งแทน
นางมีความหลังที่ไม่ดีกับเพศที่สาม ตั้งแต่เด็ก
โอ้แล้วอยู่ด้วยกันแล้วเตียงแค่เนี้ยนะ
มันก็มีสองเตียง
อ๋อสองเตียง อุ้ยมันจะอยู่ไม่ได้นะ
ถ้าเธอรู้ว่าเธอต้องอยู่แบบนี้แบบ
โอ้อยู่
คลุมถุงชนมันคือการแบบ
แต่ง
ความหอมมหาลัยอ่ะ
เค
ขอรับโทรศัพท์ก่อนได้ปะ ฮัลโหลครับ จ๋า ได้ได้เดี๋ยว โอเคได้เลยได้เลยจ้า
โอเคคุณผู้ชมก็คือเราต้อง
ต้องเราไปส่งงานแล้ว
ปิดคลิปที่วันนี้เราก็เลยดูได้แค่2ซีนแต่ว่า
ใช่
โอ้ย2ซีนที่แบบเหนื่อยมากอีดอกขนาดแค่ดูอ่ะ
โอ้ my god oh my god oh my god
โอ้ my god อ่ะเอาเป็นว่าอย่าถ้าสมมติคนชอบอันนี้เราเห็นเรา react อะไรละครแบบนี้อีก
บอกฉากบอกเรื่องมา
บอกฉากบอกเรื่องมาอยากได้แบบนี้นะ
เรารู้แล้ว เรารู้แล้วว่า กูมาเวนี้เพราะว่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยเยอะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ดูคุณส่งมาเราจะไปดู
ส่งมาคุณผู้ชม ชอบมาก วันนี้เราต้องลงไปทำงานแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนอันเนี้ยจริงๆคลิปเต็มมันแบบเกือบ40นาทีเลยว่าอยากจริงๆไม่อยากนั่งดูให้จบแบบโทรไป cancel งานไม่ทำแล้วจะดูซีรีส์
ฉันต้องไปทำงานก่อนเดี๋ยวโดนไล่ออก
ปวดหัวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ายอดวิวนี้ดีจะมาดูต่อให้จบ
อืม วันนี้ไปแล้วพูดเลยว่าไปเข้าห้องน้ำก่อน
กรีดคอแห้งแล้วฉันไปเข้าห้องน้ำด้วย
เร็วเร็วเร็ว ปิดเร็วปิดก่อนเธอเร็ว